เปิดวาร์ปชมพู่จิดาภา เจ้าของกระเป๋า Hermès ดีกรีนักธุรกิจสาว สวยรวยเก่ง สำหรับน้องชมพู่ หรือนางสาวจิดาภา ชีนารักษ์ อายุ ยี่สิบสี่ ปี เจ้าของกระเป๋าแบรนด์ Hermès ใบในตำนาน เธอเป็นนักธุรกิจสาวที่เชียงใหม่ ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านขายเสื้อผ้า ในนามบริษัทจิดาภากรุ๊ปจำกัด ซึ่งมีการจดทะเบียนประกอบธุรกิจในทุน สาม ล้านบาท และเปิดธุรกิจมาได้หลายปีแล้ว สามารถไปติดตาม ไอ จี เธอได้ที่ ชมพู่ ซี พี ดอท ซี พี